ร่วมสนับสนุนโดย จี เอ็ม Biz ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ ตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา
เข้าสู่ช่วงทันโลกเศรษฐกิจค่ะอย่างที่พูดคุยกันนะคะว่าแหมปัญหาข้าวของแพงมันก็มีอยู่จริง แต่ยังไงก็ตามกำลังซื้อของคนก็จะต้องเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำก็จะปรับเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปดูอุณหภูมิของความรู้สึกที่แท้จริงของประชาชนรวมทั้งเรื่องของการจับจ่ายซื้อของในยุคนี้กันค่ะ
ถ้าของแพงไม่แพงไม่มีอะไรถูกหรอกเออจะพูดง่ายๆตอนนี้กำลังคนซื้อไม่ค่อยจะมีหาไม่พออะไรจะไอรายรับกับรายจ่ายไม่พอกัน
ข้าวของในนี้แพงมากครับเมื่อเก่าจนบางครั้งทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็สี่สิบแล้วเมื่อก่อนนะสามสิบ สามสิบนี่ถือว่านั่นแหละนะจับอะไรรู้สึกจะแพงไปหมดเลยขนาดว่าจะขึ้นเงินเดือนเนี่ยข้าวของก็แพงขึ้นมาแล้วนะ
มะนาวตัวเดียวจะเพิ่มนอกนั้นก็ราคาก็ปกติเพราะเขาบ่นนะครับมันแพง
มันก็สูงขึ้นนิดหน่อยเหมือนกับทุกครั้งทุกครั้งที่ผ่านมา
รับได้ใช่ไหมคะในจุดนี้ที่มันปรับตัวสูงขึ้น
ครับยังพอไหว
ก็น่าจะเป็นไข่อะค่ะแล้วก็พวกหมูนะคะที่มีผลกระทบ กับผู้บริโภคอย่างเราอะค่ะ
ก็มีเป็นส่วนน้อยนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของราคาอาหารสินค้าก็จะเป็นอาหารตามสั่งค่ะที่แพงขึ้นนะคะก็เมื่อก่อนเคยซื้ออยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าใช่ไหมคะตอนนี้ก็ประมาณสี่สิบได้แล้วค่ะปริมาณเท่าเดิม
ตอนนี้ยังไม่ปรับค่ะยังปกติอยู่ค่ะตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาซื้อของอยู่แล้วขายยังไม่ค่อยดีแล้วคนก็ไม่ค่อยมีงานทำด้วยอ่ะ
บางเจ้าก็แพงบางเจ้าก็ถูกอะไรเงี้ยก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันเราไม่รู้ด้วยว่าเกรดไหนดีเกรดไหนไม่ดี
แพงของสูงจริงๆยิ่งมาปีนี้ยิ่งแย่มากๆเลย
ปีนี้แย่กว่าเดิมอีก
แย่กว่าเดิม
แน่นอนค่ะว่าราคาสินค้าที่ขยับตัวสูงขึ้นไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคอย่างเราๆเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ที่ตลาดด้วยค่ะที่ทำให้ต้องได้รับผลกระทบจากการที่ขายสินค้าได้ลดน้อยลง ซึ่งทั้งหมดค่ะต้องการให้รัฐบาลเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างในยุคข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ราคาสินค้าเคยขยับสูงขึ้นมาแล้วซึ่งเกิดจากปัญหาในการกระจายและการเข้าถึงสินค้ารวมทั้งผู้ประกอบการต่างพากันปรับขึ้นราคาสินค้าเพื่อความอยู่รอดเนื่องจากผลพวงจากน้ำท่วมใหญ่เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แม้เหตุการณ์น้ำท่วมจะผ่านมานานกว่า สี่ เดือนแต่แนวโน้มราคาสินค้าและค่าครองชีพในสังคมไทยกลับสูงขึ้นเฉลี่ย สิบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผู้ประกอบการอ้างเหตุผลอย่างปัจจัยราคาน้ำมันที่ขณะนี้ใกล้แตะถึง สี่สิบ บาทต่อลิตรแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาทของรัฐบาลเองที่ผู้ประกอบการอ้างว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญในการปรับขึ้นราคาสินค้าและจะทยอยปรับขึ้นราคาสินค้าอีกหลังเทศกาลสงกรานต์หรืออย่างช้าในเดือนมิถุนายนนี้
ส่วนมากจะไปใช้พวกอาหาร สำเร็จ ใช่ใช่เพราะว่ายี่สิบบาทบางทีเขาก็ได้กินแล้วอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากมันจะขยับตัวขึ้นเรื่อยๆอ่ะยิ่งพอรัฐบาลประกาศอะไรที่มัน เงินต้องเพิ่มขึ้นหรือว่าไอ้โน่นไอ้นี่เพิ่มขึ้นปุ๊บมันก็ขยับตัวขึ้นเลย
อ๋อเรียกว่า
ทุกอย่างขึ้นหมด
ค่าแรงสามร้อยบาทขั้นต่ำนี้สามร้อยบาทคือขึ้นเลยทันที
ใช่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 ขึ้นเลยขึ้นเลยใช่ทันทีคือมันคือมันล่วงหน้าเลยอ่ะป้าว่ามัน ไม่ว่ายุคไหนไม่ใช่ว่าสบประมาทนะ
ค่ะ
คือสถานการณ์อย่างเงี้ยมันต้องขยับขึ้นอยู่แล้วไม่ว่าจะยุคไหนก็คุมไม่อยู่หรอกเพราะทุกอย่างมันขึ้นหมดน้ำมงน้ำมันอะไรมันปัจจัยที่สำคัญสำคัญมันขึ้นแล้วใช่ปะ จริงๆแล้วก็มันไม่ได้ขึ้นโดยตรงแต่มันก็มีส่วนผู้ประกอบการเขา เขาเอาตรงนี้มามาอ้างหรือเปล่าว่าค่าแรงเขาขึ้นคนงานเขาค่าแรงขึ้นแล้วเขาต้องขึ้นขึ้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยต้นทุนก็ต้องขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นข้ออ้างหรือเปล่าเขาได้สามร้อยก็อย่างที่บอกอะคือมันมันเขาอยู่กันมาก็ราคาก็ประมาณนี้อยู่แล้วค่าใช้จ่ายเขาก็ประมาณเนี้ยแต่ทีนี้พอพออนุมัติตัวนี้ปุ๊บของขึ้นตูมเขาก็จะไปใช้อะไรมากเขาก็ใช้เท่าเดิมเพราะเผินน้อยกว่าเดิมด้วยอยากฝากไว้นิดว่าอย่าให้มันพุ่งเกินไปอย่าให้มันเยอะเกินไปใช่ไหมไอ้ขึ้นอ่ะประชาชนก็พอรับได้ว่ามันขึ้น
ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรายงานว่าผลพวงจากการลอยตัวของราคาน้ำมันก๊าซหุงต้มก๊าซ เอ็น จี วี รวมทั้งการขึ้นค่าแรง สามร้อย บาทส่งผลต่อภาวะเงินเฟ้อของประเทศในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าปีที่ผ่านมา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ภาครัฐเองก็ยังคงมั่นใจว่านโยบายค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาทต่อวันและการขึ้นเงินเดือนข้าราชการ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะทำให้ประชาชนมีกำลังการซื้อมากขึ้นและทำให้การขยายตัวของเศรษฐกิจไทยแบบรวมเงินเฟ้อในปีนี้จะขยายตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาจึงเป็นที่น่าจับตามองต่อไปว่าเศรษฐกิจของไทยในปีนี้จะขยายตัวไปในทิศทางใด อย่างไรก็ตามค่ะปัญหาราคาสินค้าที่ขยับตัวสูงขึ้นรัฐบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะโดยมีการสั่งการให้กระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงเข้าควบคุมราคาสินค้าตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางรวมทั้งเร่งหามาตรการช่วยเหลือเกี่ยวกับราคาสินค้าที่สูงขึ้นค่ะโดยเฉพาะไข่ไก่และน้ำมันปาล์มเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนแล้วค่ะ
อย่างไรก็แล้วแต่ ผลกระทบต่อ เอ ซี ไม่น่าจะมี เพราะว่าเป็นการเจรจาไปในทิศทางเดียวกัน คือการขยายความร่วมมือระหว่างประเทศที่เข้าร่วมในกลุ่ม โดยข้อเท็จจริงประเทศที่ เป็นสมาชิกหรือเข้าร่วมเจรจาใน ที พี พี นั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐ
เพราะการอ่านหนังสือคือการลงทุนที่มีคุณค่า ยิ่งอ่านมาก ยิ่งรู้มาก ยิ่งเพิ่มคุณค่าให้กับผู้อ่านได้มาก หนังสือจึงเปรียบได้กับอัญมณีแห่งปัญญา ที่นอกจากจะช่วยเพิ่มพูนความรู้ ยังให้ความเพลิดเพลิน และสร้างความสุขให้กับผู้อ่าน บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ภูมิใจที่ได้สร้างโอกาสให้กับคนในสังคม ด้วยการผลิตหนังสือที่มีคุณภาพ อ่านง่าย เข้าใจง่าย และอ่านได้ทุกเพศทุกวัย สอดคล้องกับความต้องการ ด้วยราคาที่ย่อมเยา พบกับหนังสือของไพลินได้ใกล้บ้านคุณ ร่วมสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับสังคมไทย ด้วยการอ่านหนังสือกับบริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่